อ้าว สวัสดีค่ะ มา มา มาแล้วมาพร้อมกันเนี่ย
แดดร้อนแดดร้อนพี่น้องแดดตอนนี้ กี่โมงแล้วเนี่ย11 โมง
สวัสดีค่ะ
อันนี้มาไหน
นาดูนค่ะ
นาดูนงานพระธาตุนาดูน ไปเดินเลย จอดรถ50 บาทนะครับที่จอดรถ50 บาท อันนี้เป็นทางด้านข้างนะครับพี่น้อง เพราะเป็นทางหลักติดขบวนแห่ ไปเดี๋ยวจะพาเดินพาดูชม มีอะไรบ้างอันนี้เส้นรอบข้าง นะครับ วันแรกวันนี้วันแรกวันที่4 ให้หมดยัง ฟรีนะครับฟรี ทางเข้า ไป ซอยแรกลุยกันเลยลุยกันเลย มีอะไรบ้าง นี่แหละทางเดินนะครับเดิน ของกินเยอะของกินเยอะ ไปไหนขึ้นไปข้างบนก่อนสิ วันนี้เพชรลำเพลิน นะครับ อันนี้ไปทางหมอลำ ลานหมอลำอยู่ฝั่งนี้ ลงไปบนลานเครื่องเล่นโซนเครื่องเล่น เอาเดี๋ยวไหนก็ซื้อเอา
บูด เอาส่งแดงแดงเนี่ยไปเรียกวัว ต่อยไปต่อยมาก็ถือคนเลย
ไปเดินขึ้นไปตรงขึ้นไปก่อน ถึงทางแยกแล้วนะครับเป็นวงกลม ถึงทางแยกแล้วทางซ้าย นะครับ แล้วก็จะขวา ยาวใหญ่ตอนนี้เราตรงเข้าไปในเขตพระธาตุก่อน ตรงเข้าไปในเขตพระธาตุก่อนนะครับ อันไหนจะ
รถพาไปอยู่ไหน
อันทุกปีให้ขายของมึงนี่เนาะ ทุกปีให้ขายของมึงนี่ ทุกปีตรงนี้จะให้ขายของ แต่ปีนี้ไม่ให้ขาย
เป็นหยังล่ะ มา ทำท่าถืออันนี้ดีมั้ย ถืออันความนี้
สำหรับขบวนลำดับที่ 7 ของขบวนดงบังนะคะซึ่งเป็นรถม้าผาแดงนางไอ่นะคะ
นี่ครับ
เท้าผาแดงนะคะ
โอ้
นายธีรพัฒน์ล่อดงบังนะคะ
กล้องไง
ซึ่งกำลังจะเคลื่อนเข้ามาที่ประรำพิธีแล้วนะคะ
ไหวเลยบอลแบบไหนว่าท่านไหว ไปฝั่งไหนไปฝั่งนี้วะซ้ายซ้ายเดี๋ยวซ้าย ถ้าใครหลงกันก็ไปรถ นะครับอันนี้เข้ามาในบริเวณด้านใน
ขบวนผาแดงนางไอ่นะคะนายธีรพัฒน์ล่อดงบังและนางสาวจุฑามาศชาชำนาญค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ค่ะในลำดับต่อไปนะคะลำดับที่ 8 ของขบวนเลยก็คือขบวนเซิงนะคะ เป็นพญาขอมก่อนนะคะแล้วก็นางสนมสองคนนะคะพญาขอมนะคะพ่อสำราญคุณโนนะคะและนางสนมนางสาวณัฐธิยาคุณโนนะคะและอีกคนหนึ่งก็คือนางสาวยานิสาคุณโนค่ะ และตามด้วยขบวนกระรอกหน่อนค่ะ
แสดงว่าปีนี้ว่ามีล้ำของ
นายพรานได้แก่นายสุรชัยดาทองค่ะ
พระเจ้าล้ำพระเจ้าปีนี้ล้ำบ่ปีนี้
เกียรติคุณดา
เอามาเร็วเร็วจากขบวนจังล้ำเนี่ย
ธนกิจหงบุญศรีนะคะ
ของกินเยอะนะครับบอกเลยว่าของกินเยอะใครมา งานพระธาตุนาดูนของกินเยอะ
นะคะ ลำดับที่ 12 ของขบวนของตำบลดงบังก็คือขบวนพญาแถนนะคะ นายวินทูศรีดาชมพูค่ะ และพญาพันข้างนะคะลำดับที่ 13 ของขบวนนะคะ ตามด้วยขบวนม้วนซื่อโฮเซลนะคะหมอลำพื้นบ้านนะคะ นำโดยหมอลำหนุ่มรูปหล่อนะคะ อีกสักครู่นะคะกำลังเคลื่อนเข้ามา ซึ่งเป็นขบวนที่ เป็นเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลดงบังนะคะ ที่อยู่ในขบวนชุดนี้นะคะ ก็นำโดยท่าน ค่ะนำโดยท่านพันจ่าโทวิชัยทรัพย์คำจันทร์ค่ะเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญการนะคะ
They welcome to visit and have meet experience
และจ่าเอกพินิจคุณโนค่ะเจ้าพนักงานธุรการชำนาญเช่นเดียวกันนะคะ
Peaceful Natural Resort
ตามด้วยท่านเกียรติศักดิ์ศรีเชียงหาค่ะ
and Dr. Arod
แล้วก็คุณสุลัคนาวิชาชัยค่ะ
ดอกตาลทานหน้าแรง and Dong Bang Sub-District. We are very welcome to Great Teacher.
ค่ะแล้วก็มีคุณวันวิสาพวงศรีเคนนะคะคุณครูศูนย์พัฒนาเด็ก ตำบลดงบังค่ะแล้วก็คุณครูรัตดาวันกองแก้วนะคะ ที่กำลังเคลื่อนผ่านณตอนนี้นะคะเป็นชุดหมอลำเพชรดงบังนะคะ นำโดยนักร้องสาวสวยหนุ่มหล่อมาเลยทีเดียวนะคะ
เอามาดูแถวปรำพิธี
อันผู้ว่าแหนี่เสี้ยนอีหลีเด้อนั่น เสี้ยนแท้ๆวานอีกเบิ่งกันนะพ่อใหญ่ วานอีกเบิ่งกันนะวานแหมันคือกลมคักกลมแน่แท้ นี่เสี้ยนแท้นี่เสี้ยนแหของจริงครับ
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะเป็นขบวนที่ 10 นะคะเดือน 7 บุญเบิกบ้านค่ะจากตำบลพระธาตุ
พอถึงเดือน 7แล้วสิเตรียมการไถแห่ ก่อนสิแบกขาดน้อยไปพร้อมถ้าเฮ็ดหน้า เขาจำผ้าพี่น้องกุ้งพวงเอาบุญ ให้มาหนุนมาแนมพอแสงอยู่เทิงฟ้า การทำง อาศัยน้ำให้ฝนลงอย่าขาดตอง ถึงหน้าหนองพุงก้อยไอ้มีน้ำอย่าขาดสาย
หมอลำกับพี่เด้อ กับมวลหลายๆนะครับพี่น้องครับกับเพชรสมหวังกังวันศิลป์
ปูปลาหลายหลากล้นกบเกียดให้มีมาก
นะครับน้อง ขอบคุณ
เขาในหน้าเป็นกกกอ
หลายๆนะครับ ขอเจ้า
หาบพ่วงเป็นพ่วงพัว
จัง ไปอีกนั่งอีก อีกจังเป็นเพลงหนึ่ง
สนุกหัวสนุกข่าวถึงข้าวหาฟอน สนุกย้อนนับแบ่งแรงเศร้า อยู่บ่เศร้าเด้อพี่น้องเด้อตำบลพระธาตุ
ค่ะสำหรับตำบลพระธาตุนะคะก็รับผิดชอบในประเพณีบุญเบิกบ้านผู้ถือป้ายตำบลได้แก่นางสาวออนอนงแผ่นผา นางสาววิจิตราพิรมพัก นะคะที่กำลังเคลื่อนเข้าสู่บริเวณประรำพิธีในวันนี้นะคะ ส่วนผู้ถือป้ายประเพณีบุญเบิกบ้าน ได้แก่นางสาวสุพัชชาปกกาเวสูงนางสาวพิญญาดาศรีสุขค่ะ สำหรับประเพณีบุญเบิกบ้านนะคะก็จะเป็นประเพณีบุญเดือนเจ็ดหรือบุญสัมหะ เป็นงานบุญที่ จัดทำขึ้น ของชาวอีสานนะคะก็เพื่อปัดรังควานและขับไล่เสนียดจันไร ตลอดถึงเหล่าพูดผีปีศาจและสิ่งชั่วร้ายให้ออกจากหมู่บ้านค่ะ ซึ่งตำบลพระธาตุนั้นนะคะ นำโดยท่านนายกคำพองหานโกธานายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุและท่านกำนันบุญจันทร์พิลาพันธ์ กำนันตำบลพระธาตุค่ะ ในขบวนจะประกอบไปด้วย รถประเพณีบุญเบิกบ้านนะคะแล้วก็เป็นรถต้นดอกเงิน ใน รูปขบวนนะคะแล้วก็ตามไปด้วย รถแห่เจดีย์ทรายค่ะ พี่น้องที่ร่วมขบวน ในวันนี้ของตำบลพระธาตุในประเพณีบุญเบิกบ้านนะคะ จำนวนพี่น้องที่เข้าร่วมขบวนจำนวนประมาณ400คนนะคะก็ มีนางรำจำนวน80คนนะคะเป็นขบวนที่10รับผิดชอบประเพณีบุญเบิกบ้านค่ะ
บุญซัมฮะ หรือบุญเบิกบ้านนะครับเกิดความเชื่อที่ว่าเมื่อถึงเดือน7ต้องทำบุญชำระจิตใจให้สะอาดและเพื่อปัดเป่ารังควานสิ่งที่ไม่เป็นมงคลออกจากหมู่บ้าน บางท้องถิ่นเรียกประเพณีนี้ว่าบุญเบิกบ้าน ซึ่งมีพิธีกรรมทั้งทางศาสนาพุทธและทางไสยศาสตร์ ในวันงานชาวบ้านจะพากันนำภัตตาหารมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ และร่วมกันฟังเทศน์ฟังธรรมรวมทั้งการเซ่นไหว้ศาลหลักบ้าน เพื่อขอความคุ้มครองให้พ้นภัยพิบัติและช่วยขับไล่สิ่งที่ไม่ดี ไม่งามออกจากหมู่บ้านให้เกิดความเป็นสิริมงคลครับ
ค่ะกำลังเคลื่อนผ่านบริเวณประรำพิธีในขณะนี้นะคะเป็นขบวนนางรำ ที่จะร่วมรำในพิธีเปิดด้วยนะคะเป็นจำนวนประมาณ80คนนะคะ
โกศลนะคะ แล้วก็ รายชื่อผู้ถือป้ายตำบลนะคะนางสาวณัฐนิชาวิขาธานังนะคะนางสาว พรพานวันชัยนะคะ แล้วก็มีขบวนนะคะ จะเห็นรูปแบบขบวนที่มีความอลังการนะคะ มีเทียนพรรษานะคะซึ่งกำลังจะเคลื่อนผ่านเข้ามาหน้าประรำพิธีนะคะ ค่ะสำหรับบุญเข้าพรรษาของภาคอีสานนะคะ เป็นประเพณีทางพุทธศาสนานะคะคล้ายคลึงกับทางภาคกลาง ก็คือจะมีการทำบุญตักบาตรถวายผ้าอาบน้ำฝน สบงจีวรและเทียนพรรษานะคะ ต่างแต่ว่าในภาคอีสานจะจัดขบวนแห่เทียนอย่างยิ่งใหญ่ และมักมีการประกวดความสวยงามของเทียนจากแต่ละหมู่บ้านนะคะ และการตกแต่งจะตกแต่งด้วยความสลักสลา มีลวดลายของเทียนนะคะ เป็นเรื่องราวทางพุทธศาสนาอย่างสวยงามนะคะ ค่ะสำหรับมูลเหตุของพิธีกรรมนั้นนะคะ เนื่องจากสมัยพุทธกาลพระภิกษุจะเที่ยวจาริกสอนธรรมไปตามหมู่บ้านต่างๆตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนฤดูหนาวหรือฤดูร้อน แต่ในฤดูฝนนั้นภิกษุได้เหยียบย่ำข้าวกล้าในนาของชาวบ้านเสียหายนะคะ สัตว์ตัวน้อยต่างๆพลอยถูกเหยียบตายไปด้วย พระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติให้พระภิกษุต้องจำพรรษา3 เดือนค่ะ ในฤดูฝนโดยมิให้ไปค้างแรมที่อื่นใดนอกจากวัดของตน ถ้าภิกษุฝ่าฝืนถือว่าขาดศีลขาดและต้องอาบัติทุกกฎค่ะ ค่ะในลำดับถัดไปนะคะเป็นขบวนที่ 12 นะคะบุญเดือน 9 บุญข้าวประดับดินค่ะจากตำบลกู่สันตรัตน์ค่ะ
บุญข้าวประดับดิน จะจัดขึ้นในช่วงปลายเดือน 9 เป็นการทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับ โดยการนำข้าวปลาอาหารคาวหวานหมากพลู บุหรี่อย่างละเล็กละน้อยห่อด้วยใบตองเป็น2ห่อกลัดติดกัน เตรียมไว้ในตอนตั้งแต่ตอนหัวค่ำครั้นถึงเวลาตี 3 ตี 4ของวันรุ่งขึ้น จะนำห่ออาหารและหมากพลูไปไว้ตามโคนต้นไม้
แนวฝากท่านมีแท้แต่ท่าน ขอให้ท่านนั้น ได้วิตจากภัยนานา อยู่เย็นไปหนาผลปลาน้ำโยบุตตาผู้ยังอยู่ หายอดสูโศกเศร้าไพ่ห้อนได้สวงเศร้าสาธุเด้อพี่น้องเฮา
บุญข้าวประดับดินนะครับ นำโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกู่สันทรัตน์คือท่านธีรวัฒน์โคตรศักดี แล้วก็ท่านกำนันทวีชัยปกาเวสาครับ
เป็นความเชื่อของ คนโบราณนะครับ รูปแบบขบวนของ ตำบลกู่สันทรัตน์นะครับ ก็ ที่ผ่านหน้าท่านประธานก็คือขบวน ของแม่ขาว นะครับ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของ พี่ชีวิต ของพี่น้องที่มีความสุข นะครับมีความสุขมาตั้งแต่ อดีตกาลนะครับ ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล พยัคฆราชนะครับ ในงานเทศกาลนมัสการพระธาตุ ขบวนกองยาวจะหายากนะครับ ในพื้นที่ของ อำเภอนาดูนไม่เพียงพอนะครับ ขบวนก็ ตรง นะครับ
แล้วก็มีจำนวนผู้ เข้าร่วมขบวนจำนวนมากนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านไว้ณที่นี้ค่ะ